สวัสดีครับทุกคน เอาละครับ ได้เวลาเดินสำรวจสะพานถ้ำกระแซแล้วนะครับ ฟ้ามืดมาเชียวครับวันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มเดินจากทางฝั่งสวนไซโยกกันไปนะฮะ ไปกันครับทุกคนไปกัน เราไปเดินสำรวจดูสะพานถ้ำกระแซกันนะครับ ตรงนี้เริ่มออกเดินจากทางฝั่งสวนไซโยกนะครับ ด้านล่างซ้ายมือเราเนี่ยก็คือสวนไซโยกที่คลิปที่แล้วผมไป กินกาแฟนั่งแพดูรถไฟกันมานะฮะ คลิปนี้จะได้ยินเสียงหอบของผมหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะฮะ พอขึ้นไปอยู่บนสะพานแล้วใจสั่นครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บน สะพานแล้วนะครับ กำลังจะออกไปยังสะพานนะฮะ ตอนนี้ก็เดิน ไปบนไม้หมอน ตอนนี้มีแผ่นเหล็กแล้วฮะ กำลังจะออกสู่สะพานแล้วครับทุกคน และนี่ก็คือ สะพานนะครับ เดินตรงไปก็จะเป็นถ้ำกระแซ นะฮะ เดี๋ยวมีพี่เขาเดินสวนมานะครับ โอ้โทษครับ ชึบชึบชึบ ดูนะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นฐานเป็นไม้นะฮะ แล้วก็มีการก่อสร้างเลาะไปตาม ริมแม่น้ำนะครับ ได้ไหมครับ ได้ การก่อสร้างเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วนั้น เป็นอะไรที่ จะต้องลำบากมากแน่ๆเลยฮะ ทั้งผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ และในฐานะที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นเชลย เรื่องสวัสดิการคงไม่มีแน่ๆนะฮะ เราเดินไปกันต่อครับ เวลาสวนกันนี้ก็ลำบากนิดๆนะฮะ โอ้ ฝั่งนู้นรีสอร์ทตัดหญ้าครับทุกคน เสียงเครื่องตัดหญ้าดังนิดๆ
จุดนี้จะเป็นจุดที่ก่อสร้างได้ยากที่สุดจุดหนึ่งบนทางรถไฟสายมรณะเลยนะครับ เพราะจะต้องสร้างสะพานเลียบไปกับหน้าผา แล้วก็ลำน้ำแควน้อยนี้นะฮะ แล้วจะต้องรับน้ำหนักของหัวรถจักร ซี ห้าสิบหก โมกุล ซึ่งมีน้ำหนักกดเพลาถึง สิบจุดหกหนึ่งตันนะครับ
อืม เดินไปกันต่อฮะ
ที่เป็น ซี ห้าสิบหก โมกุล เพราะว่าเส้นทางช่วงนี้จะเป็นเส้นทางภูเขานะครับ หัวรถจักร ซี ห้าสิบหก โมกุลนั้นมีแรงม้าถึง ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิดนั้นจะต้องมหาศาล เพราะรถจักรไอน้ำเนี่ยแรงบิดจะมหาศาลอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยขอยกเรื่องน้ำหนักกดเพลาของ ซี ห้าสิบหก โมกุลมาอธิบายนะครับ ถึง ความสามารถในการก่อสร้างเพื่อที่จะรับน้ำหนักกดเพลาขนาดนั้น คือหัวรถจักรจะต้องหนักไม่น้อยกว่า สามสิบ กว่าตันนะครับ ในที่ว่านั้นก็คือน้ำหนักใช้งานเนี่ย สามสิบเจ็ด ตันกว่าเลยนะครับ เพื่อเป็นความสะดวกนะครับ ตัดมาฝั่งถ้ำกระแซเลยฮะ <laughs> จริงๆแล้วฝนมานะครับ ถ้าเดินมาจริงๆ ผมเป็นคนเดินช้ามากๆ คงไม่ทันฝนนะครับ ก็เลยขับรถอ้อมมาทางฝั่งถ้ำกระแซนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ถ้ำกระแซเนี่ยในสมัยที่ก่อสร้าง ทางบริเวณนี้ ถ้ำกระแซเป็นที่พักของเหล่าเชลยที่มาทำงานณบริเวณนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเหล่าบรรดากรรมกรชาวเอเชียของเราที่ทำงานเนี่ยได้พักในถ้ำนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะเนี่ยนอกจากเชลยแล้วก็ยังมีกรรมกรชาวเอเชียอยู่ด้วยนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้ก็มาที่ถ้ำกระแซนะฮะ ตรงนี้นี่อยู่ใกล้รางมากๆเลยฮะ โอ้โห และนี่เป็นทางเดินเข้าสู่ถ้ำกระแซนะครับ
ตอนนี้ได้ยินเสียงตอกเหล็ก เสียงคล้ายการก่อสร้างนะครับ ยิ่งทำให้หวนรำลึกถึงบรรยากาศในอดีตที่กำลังมีการก่อสร้างบริเวณนี้จากเหล่ากรรมกรและเชลยศึกนะฮะ ข้างในทุกวันนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกคนได้สักการะบูชากันนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้วยกันครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระไปด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะฮะ และน้อมรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตไปในการก่อสร้างเส้นทางช่วงนี้ ทั้งเหล่าเชลยศึกและกรรมกรชาวเอเชียกันนะครับ หลังจากเรากราบพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาที่รถไฟมาพอดีเลยครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืด เริ่มได้ยินเสียงฟ้าร้องใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ ทุกคนครับณจุดบริเวณหน้าถ้ำกระแซนี้ มีนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพนะครับ เพราะทัศนียภาพอันสวยงามของแม่น้ำแคว ตัวสะพานและตัวถ้ำกันนะฮะ แต่พอลองจินตนาการ ดูถึงวันเวลาเมื่อ เจ็ดสิบ ปีกว่าๆที่แล้วนะฮะ ตรงนี้นี่คือป่าและลำน้ำเลยนะครับ ตรงนู้นรถไฟที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้กำลัง ลัดเลาะไปตาม ขอบของหน้าผาบนสะพานไม้ นะฮะ ซึ่งเราก็อนุรักษ์เอาไว้ให้ใกล้เคียงกับสะพานไม้เดิมได้มากที่สุดนะครับ จากข้อมูลของเพื่อนๆที่ให้ข้อมูลเข้ามาใต้คอมเมนต์ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้ปรับปรุงให้ สะพานเส้นนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึงน้ำหนักกดเพลานะครับถึง สิบเจ็ด ตันนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้รถจากอัลสตอมก็สามารถข้ามผ่านได้อย่างสบายๆ แต่ก็ยังมีการอนุรักษ์ให้มีการใช้เสาไม้ในแบบเดิมๆเอาไว้นะฮะ ส่วนทางเดินบนสะพานทุกวันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่ารางรถไฟของเรานั้นกว้างหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ และอันนี้ก็จะมีรางกันตกเข้ามาอยู่ข้างในอีก ทำให้ช่องตรงกลางนั้นกว้างไม่ถึงหนึ่งเมตรนะฮะ จริงๆแล้วการเดินสวนกันนี่เป็นอะไรที่หวาดเสียวมาก แต่คนที่ไม่กลัวความสูงบางคนนี่เดินบนไม้หมอนเลยนะฮะ และนี่ก็คือสภาพของการเดินบนทางรถไฟสายมรณะนะครับ แผ่นเหล็กก็จะกว้างประมาณนี้นะฮะ และก็มีหัวน็อตยื่นออกมาด้วย ต้องเดินด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ส่วนหลายท่านที่การทรงตัวดีและไม่กลัวความสูงบางท่านนี่เขาเดินกันบนไม้หมอนด้านข้างเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นตำแหน่งปลายสุดของ สะพานทางด้านถ้ำกระแซนะฮะ คิดดูนะครับ ช่วงสั้นๆที่ผมเดินข้ามมานั้นน่ะ มีไม้หมอนกี่อันฮะ เขาบอกว่าหนึ่งไม้หมอนเนี่ยเทียบเท่ากับหนึ่งศพของเชลยและกรรมกรที่เสียชีวิตลงไปนะครับ
ทุกคนครับพอดีเมื่อกี้ว่าจะเดินตรงสะพานตรงถ้ำกระแชนะครับ แต่ตอนนี้ครับข้างนอกนี้ฝนกำลังมาพายุกำลังเข้านะครับ ก็เลยไม่ได้พาทุกคนเดินมากกว่าที่ เดินไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงลงเม็ดมาแล้วนะครับ ทุกคนก็เริ่มรีบกลับกันเข้ามาแล้วฮะ ใครที่เดินอยู่กลางสะพานก็กลับกันเข้ามาแล้วนะฮะ นอกจากฝนแล้วก็ยังมีลมด้วยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ พยายามโฟกัสให้มัน อ่า ออกไปนอกกระจกได้แล้ว มีลมแรงๆเลยนะฮะ เลยไม่ได้พาเดินเลยนะครับ เดินไปได้หน่อยเดียวนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ทุกคนครับ หลังจากออกจากสะพานถ้ำกระแซกระแซนะถ้ำกระแซโอเค ออกเสียงใหม่ถ้ำกระแซ ปรากฏว่าผมจะเดินทางไป ช่องเขาขาดนะครับ แต่พอขับรถถึงกองการเกษตรของกองทัพบกแล้วปรากฏว่าเขาปิดนะฮะ ยังปิดไม่ให้เข้าชมนะครับ ก็เลยเลยไปตาม จุดที่ จี พี เอส บอกเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่หลายๆคน หลงกันไปนะครับ ปรากฏว่าพอถึงจุดนั้นปุ๊บ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นป่าสภาพแบบ อึมครึมมากๆเลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยครับ เลย กลับมาแวะที่เซเว่น ซึ่งก็ต้องยูเทิร์นกลับมาฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วจะเข้าเมืองกาญจนบุรีต่อไปนะฮะ แต่มีคน หลายท่านบอกว่าถ้าเลยจากจุดที่ จี พี เอส บอกลงไปอีกหน่อยก็จะเจอตัว ทางรถไฟและช่องเขาขาดเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มืดมากแล้วผมก็เลยไม่กล้าลงไปนะครับ เลย ถ่ายมาได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ
อ๋อแล้วอย่าลืมฝากนะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทาง ต่อไปและพัฒนาคลิปให้สนุกยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ